ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมมีข้อมูลสิบที่เที่ยวระนองคึกคะนองยามมาถึง ระนองนะครับ เมืองแสนเงียบสงบเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย ระนองเมืองในอดีตที่หลายคนมักถามว่าไปทำไมมีอะไร ระนองในวันนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตควรหาโอกาสมาเที่ยวระนอง เช่นสิบที่เที่ยวระนองพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน สิ่งแรกเมื่อคิดถึงระนองต้องนึกถึงบ่อน้ำร้อนครับ เพราะสร้างชื่อมานานแล้ว มาระนองก็ต้องมาแช่น้ำร้อนนะครับ บ่อน้ำร้อนที่ระนองได้รับการวิเคราะห์แล้ว ว่าเป็นแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนจึงทำให้ไม่มีกลิ่นของกำมะถันและมีความบริสุทธิ์ ที่ระนองนะครับมีบ่อน้ำพุร้อนให้นอนแช่เท้าและแช่ตัวเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้าอยู่สองแห่งก็คือ บ่อน้ำร้อนสวนสารณรักษวารินนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และบ่อน้ำพุร้อนพรลังนะครับ อยู่ใกล้กับน้ำตกงาวนะครับ ซึ่งทั้งสองแห่งมีการปรับภูมิทัศน์ให้กลมกลืนกับธรรมชาติรอบด้านได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่และไม่รู้สึกว่าร้อนจนเกินไปสำหรับการมาแช่น้ำร้อนนั้นก็แนะนำให้มาในช่วงเช้าก่อนเที่ยงนะครับ ภูเขาหญ้าตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระนอง เป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะครับ มีแต่ต้นหญ้าปกคลุมแนวเขาที่ทอดตัวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ ภูเขาที่เต็มไปด้วยหญ้าสีต่างๆนะครับ เวลาวันเวลาของเนินเขางดงามนะครับ ในช่วงฤดูแล้ง ภูเขาหญ้าจะแปรเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ยิ่งในช่วงไหนครับตกใหม่ๆอาจมีโอกาสได้เห็นสายหมอกของฝนลอยไปมาด้วยนะครับ จึงนิยมเรียกกันว่าภูเขาหญ้าสองสี การชมภูเขาหญ้านอกจากจะชมได้จากลานกว้างด้านล่างแล้ว ก็ยังสามารถขึ้นไปชมวิวในมุมสูง มีทางลาดเชิงเขา มีทางเดินเท้าสำหรับนักท่องเที่ยวขึ้นสู่บนสันเขาเพื่อชมทิวทัศน์โดยรอบ ซึ่งภูเขาแต่ละลูกไม่สูงมากครับ สามารถเดินเท้าขึ้นไปตามทางนะครับ จากลูกนี้เดินต่อไปอีกลูก ซึ่งเชื่อมต่อกันได้นะครับ วัดบ้านงาวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลงาว อำเภอเมือง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนองนะครับ ใกล้กับภูเขาหญ้าระนอง มีพระอุโบสถสองชั้นนะครับ หรือที่เรียกกันว่าอุโบสถลอยฟ้ากว้าง รอบอุโบสถนะครับ เทคอนกรีตเป็นลานกว้าง มีลูกกรงล้อมรอบในแต่ละมุมทั้งสี่ด้าน มีอาคารจัตุรมุขกว้าง มีบันไดขึ้นลงรอบทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก ภายในอุโบสถวัดบ้านงาวครับ เป็นที่ประดิษฐานพระประธานมีนามว่าหลวงพ่อดีบุก เป็นพระรูปปางมารวิชัยนะครับ ที่มีชื่อทางการว่าพระติปุกะพุทธมหาศากยมุนีศรีละนังนะครับ อันมีความหมายว่าพระพุทธรูปดีบุกองค์ใหญ่เป็นสิริมงคลและศักดิ์ศรีของเมืองระนอง และยังมีความสวยงามของฝาผนังที่แกะสลักเป็นลวดลายต่างๆอีกด้วย อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้น ตั้งอยู่ในเส้นทางเดียวกับบ่อน้ำพุร้อนรักษาวรินนะครับ วัดหาดส้มแป้นเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง มีความจุน้ำขนาด สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร โดยอ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นแห่งนี้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากการนำน้ำไปใช้ในการเกษตร สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน และสวนผลไม้ และยังเป็นแหล่งน้ำดิบอีกแห่งนะครับ ในการสูบน้ำขึ้นมาเพื่อผลิตน้ำประปา เพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองระนอง ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามครับ ตั้งอยู่ในที่สูงโอบล้อม ด้วยหุบเขาเขียวขจีรอบด้าน และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ ทำให้อ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมแวะมาถ่ายรูปกันอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงที่ฤดูฝนตกใหม่ๆ อาจมีโอกาสได้เห็นสายหมอกวางนะครับ ลอยคอเคลียอยู่ตามไหล่เขาอีกด้วย บ้านเทียนซือ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองระนองครับ เป็นบ้านเก่าที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่ที่สุดบ้านหนึ่งของเมืองระนอง รวมทั้งเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นของระนองครับ โดยรวบรวมองค์ความรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดระนองไว้มากมาย ส่วนหนึ่งปรากฏอยู่ในภาพถ่ายที่เก่าแก่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ยืนยันความเป็นมาของบรรพบุรุษต้นตระกูล และสิ่งเดียวและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆในอดีต เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตครับที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของคนจีนในรุ่นแรกๆที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในระนอง พระราชวังรัตนรังสรรค์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระนอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด และได้จัดจำลองบรรยากาศพระราชวังเดิมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนบรรทมของรัชกาลที่ห้า ห้องบรรทมของพระราชินีและพระราชโอรสพระราชธิดา ห้องทรงพระอักษร มาที่นี่ครับ เรามาเพื่อชมความงดงามและสถาปัตยกรรมที่งดงามของปราสาทไม้ครับ ที่สร้างด้วยไม้สักและไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง จวนเจ้าเมืองระนอง เป็นจวนเจ้าของเมืองระนองนะครับ คนแรกก็คือพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีนะครับ หรือท่านคอซูเจียง เป็นแหล่งโบราณสถานแห่งหนึ่งสำคัญของระนอง ซึ่งปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นเป็นทะเบียนโบราณสถานนะครับ ภายในจวนเจ้าเมืองระนองครับ เป็นบ้านพักอาศัยของลูกหลานในสกุลณระนองนะครับ หลายครอบครัวบ้านพักส่วนใหญ่นะครับ ได้รับการบูรณะปรับปรุงเป็นอาคารชั้นเดียวเพื่อใช้เป็นศาลบรรพบุรุษ และใช้ประกอบพิธีสักการะบูชาป้ายบรรพบุรุษตามพระประเพณี จุดชมวิวเขาฝาชีครับ อีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง โดยจุดชมวิวแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่ที่ชมวิวทิวทัศน์สวยงาม พระอาทิตย์อัสดงมองเห็นลำน้ำกะบุรี ไหลมาบรรจบกับลำน้ำละอุ่น ออกสู่ทะเลอันดามัน เกิดเป็นทัศนียภาพน่าประทับใจของเกาะแก่งน้อยใหญ่ มองเห็นฝั่งพม่านอกจากนี้แล้วจุดชมวิวเขาฝาชีครับ ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดระนอง โดยเฉพาะในฤดูหนาวครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม แสงสีสุดท้ายของท้องฟ้าจะสดสวยงดงามที่สุด ในบางวันยังสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้อีกด้วย วัดวารีบรรพต ใครว่าระนองไม่มีวัดสวย เห็นจะผิดไปนักนะครับ เพราะไม่ไกลจากตัวเมืองระนอง ระยะห่างเพียง เจ็ด กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงวัดวารีบรรพต ซึ่ง